อุ้ย กราบสบายดีกราบสบายดีเนาะ กราบสบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องป้าเม้า เป็นมายามเช้าๆพี่น้อง ตะเวนฮักก็ออกเนาะ สบายดีเด้อผู้อยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ทุกหมองทุกบอนหรือว่าอยู่อาศัยอยู่ประเทศไทยก็ดีเนาะพี่น้องทางชาวลาวเฮา ไปทำงานหลายผู้หลายคน เป็นจังไดเนาะสบายดีบ่เนาะผู้อยู่ห้างหุ้นส่วนหรือว่า โอ้อยู่ตามหงจักรโรงงานตามหัวตามสวนเนาะ สบายดีเสียงเก่าเสียงเคยป้าเม้าคือเสียงแบบนี้เนาะ <coughs> เสียงบ่สดบ่สุดบ่ใสเลย มื้อนี้ป้าเม้าสิพาพี่น้อง เลาะกลางบ้าน <laughs> เลาะบ้านก่อนสิไปเลาะก็ขอ ขอดื่มซะก่อนเนาะ ขอกินซะก่อน อืมบ่ได้กินกาแฟดอก เอาเน็ตวิตาก่อนเนาะ ให้มันอุ่นๆท้องก่อน ป้าเม้าจะพาไป เบิ่งไปชม เพื่อนภายนอกมื้อนี้ ติดตามลุ้นติดตามชมเพราะว่า ตอนนี้น่ะเพื่อนปาลีแล้วเนาะเพื่อนปาเบ้าแล้ว ยังแต่เพื่อนพอ พอเลิศหรือว่าทาโบนั่นเอง แล้วก็มีอีกเพื่อน หลังอื่นอีกเนาะป้าเม้าสิพาไปเบิ่งในมื้อนี้ ติดตามชมเนาะก่อนอื่นป้าเม้าก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบมุขขอบใจหลายๆเนาะ ทั้งผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีที่ซอยอุปถัมภ์ค้ำสู้ตลอดมาเนาะ ซอยหลายๆกูหลายๆคน ตอนนี้ก็ยังเบาแพงเนาะกับสาวพรทิพย์สำหรับ ทีมงานเขาเองที่ว่าบ่ทันสำเร็จ ค้างคาอยู่กับสาวพรกับเบาแพง แล้วก็ ป้าเม้าเองเนาะป้าเม้าเองก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่า ป้าเม้านี่คอยเป็นคอยไปเนาะเพราะว่า มันเป็น เดี๋ยวเฮาหาไปซะก่อนเนาะตอนนี้เอาขึ้นแต่เช้า ก็บ่ได้หิบฮอดเอาน้ำลังหมูก็ได้เนาะ มื้อนี้ป้าเม้าสิพาไปเบิ่งอยู่พุ่นแหละอยู่กลางบ้านพุ่นแหละ ก็ มีอีกเนาะ มีอีกเพิ่น เพิ่นแนะนำมาหรือว่าเพิ่น เฮาก็เบิ่งเห็นอยู่ดอกเนาะป้าเม้าก็เบิ่งเบิ่งอยู่ เบิ่งเบิ่งอยู่ว่า กะสมควรซอยอยู่พี่น้องเพราะว่า ป้าเม้าเน้นเนาะเน้นปัจจุบันนี้ โอ้ยหนากะไข่แท้ๆปัจจุบันนี้น่ะ เฮาช่วยเหลือนี่ หลักๆนี่มันสิเป็นครอบครัวแบบว่าสู้กับชีวิตครอบครัวขยันเนาะครอบครัวขยัน และเฮาซอยเพิ่มเติมเนาะในปัจจุบันนี่มีแต่ซอยเพิ่มเติมเข้าไป ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นเนาะ ป้าเม้าสิเว้าซ้ำนี้ก่อนเด้อกะ ก่อนจะไปป้าเม้ากะฝากเนาะ ฝาก คำดีๆผ่านช่อง YouTube นี่แหละเนาะ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูเข้ามาบ่ว่าจะเป็นเอื้อยเป็นอ้าย เป็นน้อง เป็นคุณพ่อคุณแม่เบิดทุกคนเนาะว่ารวมเลยขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขเด้อ พ่อแม่ที่ซอยเข้ามากันเนาะทุกภาคส่วนบ่ว่าอยู่ประเทศใดก็ดีเนาะรวมๆกันเลย ขอให้เบิดทุกคน มีแต่ความสุขกายสุขใจประกอบการงานสิ่งใดก็มีแต่ความราบรื่นและก็ความผาสุกเนาะที่ว่าซอยอุปถัมภ์ค้ำชูทั้งพวกเฮาซอยพัฒนาความเป็นอยู่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นเนาะก็ขอให้ชีวิตพวกท่านมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาเนาะความอุดมสมบูรณ์ ไปป้าเม้าสิพาไปเบิ่งไปชมทางในบ้านเลยเนาะ ว่ามีหยังนี่ สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องมาหอดกลางบ้านแล้วเนาะตะเวนกำลังขึ้นสดใส สดใสเนาะแสงแดดอ่อนๆ ตื่นมายามเช้าๆ ป้าเม้าสิพามาเบิ่งมาชมทางกลางบ้านเลยเนาะ
ไปดิ ไปดิ
มาหอดมาถึงแล้วพี่น้อง
เอาแม่เอาเอาสบายดีพี่น้องพิงไผ่ยามมื้อเช้าเอาสบายดีป้าลูกนะแม่ลูก นี่แม่มาเอาขนมมาให้บ่ได้กินดอก นั่นคนเห็ดงามเห็นสบายดีนะแม่ลูก
บ่เป็นหยังตาม ตามสะดวก
สบายดีนะแม่ลูก สบายดี
โอ้ยคือกาบงามแท้เด
อืม้สบายดีแม่อายเห็นแล้วนะนั่งลงนั่งลง
หลานชาย
นั่งลงหอมก่อน
ยังหมดหมดขึ้นอยู่ในหัวป่าน่ะ
ตัดเที่ยวไผ่ อ๋อ
เออ
อ่านี่
เอาเนาะเฮาสิพามาเบิ่งมาชมมารีวิวเฮือน ป้าเนาะเฮือนที่เฮาต้องการอยากสิซอยเพิ่น
โอ้ย
เนาะที่เฮา ที่เฮามีจุดหมายไว้ว่าอยากสิซอยเนาะเรื่องบานประตู เดี๋ยวป้าเม้าสิรีวิวให้เบิ่งเลยเนาะ เออสิแม่นป้าบอกลุงบ่จึงปิดเพลงเลย เฮือนลุงนี่กะโครงสร้างมันกะแน่นหนาเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮามาเขามานี่เฮามาต้องการซอยจุดที่มันนั่น จุดที่มันบ่แล้ว จุดที่มันปิดตาย เนาะมันเปิดบ่ได้ประตูหน้าต่างนี่มันเปิดบ่ได้ เฮือนน่ะโครงสร้างดีเนาะเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่พุ่นแหละหลายปีแหละ
แต่หลายปีแต่หาเงินหาคำได้พุ่นแล้ว
โครงเหล็ก โครงเหล็กเนาะมุงมุงอัน มุงอันสังกะสีสังกะสีอีหยังเขาเจ้าเอิ้น แผ่นหลังคาเหล็กอีหยัง อะโลเมซิ่งหั่นนะ เนาะแผ่นโลเมซิ่งหั่นนะ กะดีเนาะแอมด้วยผ้าเชื้อรา และโครงสร้างเป็นเหล็ก เหล็กกับปูนเนาะ อันนี้จุดที่ป้าเม้าต้องการอยากซอยเพิ่น แล้วก็มาทำคลิปให้ผู้ใหญ่ได้เบิ่งได้ชมเนาะ ได้เห็นแล้วก็พิจารณาซอยกัน เดี๋ยวป้าเม้าสิพาไปเบิ่งรายละเอียดอยู่ทางในเด้อเพราะว่าอันนี้มันปิดตาย ไปปะเข้าไปข้างใน มีอยู่สามปล่อง มีอยู่สามปล่อง
เงินก็ได้เนี่ย
แม่นอันอันประตูเพิ่นก็ใส่อัน สังกะสีคือกัน สังกะสีสัวข้าวเนาะบ่ทันถาวรดอก บ่ทันแน่นหนาเนาะ ทันแม่นว่าเฮาปะเฮือนปะซ่านกะ อันว่าพื้นสังกะสีนี่เขาแหกได้ เขาแหกได้เพราะว่าป้าเม้าเคยเห็นอยู่ อ่ะอุ้มอิ่ม
สบายดีนะลูก
โครงสร้างก็อย่างดีเนาะอันนี้เฮาเว้าความ
ปิดตายมืดบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
แม่นเว้าความสัตย์ซื่อสุพัง อันนี้เฮามาเน้นจุดจุดที่มันสำคัญหม่องสีซอยเนาะ
โอ้ย
เปิดออกดูป้า
อันนี้ก็ แม่เฒ่ากับมอด
ปิดตายมันเปิดบ่ได้มันฮ้อน
ตายเปิดบ่ได้ฮอด
เพราะว่ามุมตัวทางเหนือน่ะเพิ่น เพิ่นใส่อัน
อันนี้
เพิ่นใส่อันกระจกแต่ว่ามันกระจกปิดตายบ่ป้า
กระจกปิดตาย
กระจกปิดตายอีกเนาะ
บ่มีนั่นเปิดได้
อันเดพี่น้อง กระจกปิดตาย นี่กระจกปิดตายเลย
โอ้ย
โอ้ยโทษเด้อพี่น้องป้าเม้าเวียงกล้องไว้โพด มันมืดพี่น้องนี่เด้กะในกล่องกะสว่างอยู่แล้วเพิ่นปิดตายเลยแล้วมันฮ้อนมันบ่สามารถสิเปิดได้
สามารถเปิดได้แล้ว
มันเราสังกะสีเราติด
สังกะสีติดพี่น้อง
แต่เพิ่นก็หา อ่ะเฮาก็สิให้เบิ่งโครงสร้างข้างในมันเนาะพี่น้อง วงกบนี่ก็เป็นเหล็กเพราะว่าโครงสร้างเฮือนเฮือนนี่เป็นเหล็กเนาะ วงกบเป็นเหล็ก แล้วเพิ่นก็เอาผ้าบังไว้มันผลสาดในปล่องสังกะสีมันขาดเนาะ แล้วก็มีสามปล่องเด้อสามปล่องถ้าเป็นบ้านนี่ก็สิใส่ปล่องละสามกีบ ปล่องละสามกีบถ้าเป็นบ้านใหม่ทั่วไปเนาะ บานแล้วก็ประตูใหญ่ทางออก
นี่ก็ได้ประตูเฮียนของกระอ่อนมาใส่ไหอันนี้เอาประตูเฮียนมาใส่ไหทางนี้
อือ โอ้แล้วก็ประตูใหญ่ทางออก ก็เป็นบ้านขู่เนาะ
โดย
บ้านขู่กีบหน่อย
โอ้ยมด
อย่าอย่าอย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
อย่าดื้อเด้อคุณยายนะ
นี่เป็นบ้านที่สาม มืดพี่น้องมืดมันนั่นน่ะ ป้าเพิ่นเอาผ้าปิดไว้
เอาผ่าปิดใหญ่เวลาฝนตกฝนสาดสังกะสีขาดฝนตกแล้วมันสาดพี่น้องเอ้ย
สังกะสีมันขาดสังกะสีขาด เพราะว่ามันเป็น มันเป็นทิศทางอันตะเวนตะเวนตกเนาะ
โดย ก็เลยเอาอัน
โดยโดย
ผ้าห่มขังไว้
เอาผ้าห่มขังไว้ ทางนี้น่ะได้ประตูใหม่แล้วเนาะ ไม่
ไม่ห่าง
เออไม่ไม่ห้างไม่สวก
ไม่ห่างทุ่งเฮียนของคำอ่อนมาใส่ไห
เออไม่เขาเจ้า
พออัดดันไว้ยามไปดำไหดำหน้าพ่อได้
เขาเจ้า เขาเจ้าปะ
พระเจ้าถิ่มแล้ว
โรงเรียนเขาเจ้าถิ่มแล้วแหละ พอคำอ่อนเอามาใส่ให้พอคำอ่อนไผพี่น้องพอพาม
พอคำอ่อนนะคือพอพามพอของอัน
พอพอใหญ่ พอใหญ่ของสาวซุยนั่น
พอใหญ่ของชาวสุย
เอามาใส่ให้ พอได้เวลาเมื่อให้เมื่อหน้าพอได้ปิด อันนั้นเป็นสังมันมันมันเป็นกระจกใสพี่น้องมันก็เปิดบ่ได้ เปิดปิดตายเลยแม่นบ่
โดย
กระจกปิดใสมันเฮือนมันก็ฮ้อนแล้วเนาะ
โดย
เฮือนฮ้อน เอาให้เบิ่งจุดจุดสำคัญแหละพี่น้องจุดที่อันว่า ว่าอัน จุดที่ว่าสิซอยเพิ่นหั้นเนาะ ที่ต้องการอยากซอยเพิ่นนั้น เอาคลิปนี้ก็ยาวสมมาพระควรเลยพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเม้าหน่อยเด้อ ปล่อยคลิปนี้ออกไปก็ขอให้ผู้ใหญ่เพิ่น หรือว่า เอฟ ซี ทุกคนเนาะพิจารณานำกันเบิ่งนำกันเนาะ อันนี้เป็นครอบครัวขยันได้พี่น้องที่ว่าเฮือนรักปักไงนี่นะ ซอยก็ซอยจุดที่ว่าเพิ่มเติมที่สิมัน มันบ่แล้วเนาะ
บ่แล้วขาดเคินพี่น้องเอ้ยขาดเคินบ่บ่แล้ว
กะบ่หลายเนาะพี่น้องบ่หลาย บ่หลาย เอาคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะสบายดีพ้อกันคลิปหน้า
สบายดีพี่น้อง